ก็มีหลายคนตื่นเต้นกันนะครับ ที่เห็นกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ เราจะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ แต่จะหนาวจริงไหม แล้วจะหนาวแค่ไหน ก่อนไปฟังข่าว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเรา ฮิตมูฟวี่ข่าวช่องฮิตกันไว้ด้วยนะครับ เราจะติดตามสถานการณ์ลมฟ้าอากาศมารายงานอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว และจากข่าวนี้ที่เราจะหนาวแล้วแน่นะวิทำให้เราตัดสินใจขึ้นเหนือเพื่อไปพิสูจน์ความหนาวกัน ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะลดไปสักกี่องศากันเชียว จะปากสั่นหรือปากแตก หรือควันออกปากก็พร้อมลุย ส่วนจะไปจังหวัดไหนบ้าง รอติดตามกันได้เลยนะครับ อ่ะ มารายงานสภาพอากาศกันต่อนิดนึง เป็นการพยากรณ์อากาศใน เจ็ด วันข้างหน้านี้ ระหว่างช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ สาม พฤศจิกายนนี้นะครับ จากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง อีกระลอกหนึ่งจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน รวมทั้งทะเลจีนใต้ แล้วมันจะมีผลอะไรกับประเทศไทยเราบ้างล่ะ ข้อดีก็คือ จังหวัดในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางเนี่ยจะมีฝนลดลง ดังนั้นจังหวัดไหนที่ยังมีน้ำท่วมขัง ก็พอจะเบาใจได้บ้างนะครับ ว่าไม่น่าจะมีฝนตก จนทำให้ปริมาณน้ำท่วมขังเพิ่มขึ้นมาอีก ตรงนี้ก็เอาใจช่วยให้น้ำลดลงและกลับเข้าสู่ภาวะปกติไวๆนะครับ แต่ความกดอากาศสูงเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับอากาศที่หนาวเย็น ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส บวกกับมีลมพัดแรงทำให้พี่น้องชาวไทยในจังหวัดที่มีน้ำท่วมขังอยู่แล้ว นอกจากจะประสบปัญหาน้ำที่ยังท่วมอยู่ ก็ยังจะเจอลมหนาวเข้าไปอีก ตรงนี้ก็ต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะครับ ถัดไปอีกฟากหนึ่งของทะเลจีนใต้จะเห็นว่ามีพายุลูกใหม่ก่อตัวขึ้นอีกแล้ว แถวประเทศฟิลิปปินส์ต้องยอมรับเลยว่าปีนี้มีพายุหลายลูกจริงๆ และฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านเราเนี่ยก็โดนหนักไปหลายรอบแล้ว ล่าสุดพายุลูกนี้ได้เพิ่มระดับความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นพายุโซนร้อน ชื่อว่าพายุนันแก่ และคาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์มาทางทะเลจีนใต้ตอนบน ซึ่งเราเนี่ยก็ยังต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับ แต่จากการคาดการณ์คาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางเหนือ และอาจไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยมากนัก เพราะเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นจากจีนลงมาปกคลุมประเทศไทยพอดี และมีความเป็นไปได้ว่าเจ้ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไปถึงทะเลจีนใต้ด้วยเนี่ยอาจทำให้พายุลูกนี้อ่อนกำลังลงจนสลายไป แต่เอ่อจากอัปเดตล่าสุดนะครับพายุโซนร้อนที่ชื่อว่าพายุนันแกลลูกเนี้ยได้พัดขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์จนทำให้เกิดฝนตกหนักในภาคใต้เข้าถล่มพื้นที่จังหวัดมากินดาเนาจนน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลาก เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนและโครงสร้างต่างๆในพื้นที่การเกษตรและสัตว์เลี้ยงล้มตายเสียหายหนักต้นไม้ล้มทับรถยนต์ของชาวบ้านน้ำพัดจมไปหลายคันและมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว สิบสาม ราย ฟิลิปปินส์ปีนี้หนักจริงๆเลยครับ แล้วเจ้าพายุนันแกลเนี่ยจะตรงมาขึ้นเวียดนามแล้วเข้าไทยเหมือนพายุโนรูไหมอันนี้ก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดต่อไป รายงานสถานการณ์ภูมิอากาศประเทศไทยตอนบนไปแล้วมาถึงประเทศไทยตอนล่างหรือภาคใต้ของไทยกันบ้างนะครับ ถ้าจำกันได้จะเห็นว่าเราเคยรายงานสถานการณ์พายุลูกหนึ่งที่ก่อตัวขึ้นในทะเลฝั่งอันดามันจนกลายเป็นพายุไซโคลนไปแล้วและได้ชื่อว่าพายุสีตรังโดยชื่อนี้ตั้งโดยประเทศไทย ก็จะมีคนที่ห่วงว่าจะกระทบกับภาคใต้ของเราไหมตอบได้เลยครับว่าสบายใจได้เพราะพายุลูกนี้ล่าสุดได้เคลื่อนตัวขึ้นทางทิศเหนือและไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยแน่นอนแต่ได้แผ่เข้าปกคลุมประเทศบังคลาเทศจนทางการบังคลาเทศต้องประกาศอพยพประชาชนอย่างเร่งด่วนและถึงแม้จะเตรียมรับมือในระดับหนึ่งแล้วแต่ความรุนแรงของพายุลูกนี้ก็ยังก่อให้เกิดความเสียหาย จนประชาชนเกือบห้าล้านคนต้องอาศัยอยู่ท่ามกลางความมืดมิดเนื่องจากโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าได้รับความเสียหายและล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว ยี่สิบแปด รายและมีเจ้าหน้าที่กำลังเร่งค้นหาลูกเรือประมงอย่างน้อยอีกสี่คนซึ่งสูญหายหลังเรืออับปางลง ก็แสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะครับ กลับมาที่ภาคใต้ของไทยก็ยังวางใจไม่ได้นะครับล่าสุดอำเภอหัวหินน้ำท่วมทั้งเมืองปกติหัวหินเนี่ยจะไม่ท่วมนานนะครับเพราะติดทะเลท่วมแบบรอระบายอะฮะสักแป๊บก็จะหายลงทะเลหมดแต่เนี่ยท่วมขังมาพักหนึ่งแล้วเพราะวันก่อนมีฝนตกหนักจนคนในพื้นที่ถามมาว่ามีข่าวพายุอะไรเข้ามาอีกเหรอคือต่อให้ไม่มีพายุช่วงเนี้ยก็ถือว่าเป็นช่วงมรสุมของภาคใต้นะครับและต่อให้ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วแต่ทางภาคใต้เนี่ยก็จะยังมีฝนตกหนักในบางพื้นที่อยู่ดีโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างจะมีฝนตกชุกในบางแห่งรวมทั้งคลื่นลมแรงขึ้นทำให้ยังต้องเฝ้าระวังฝนตกสะสมชาวเรือเนี่ยควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองกันไว้ด้วยนะครับ และใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ